สวัสดีจ้าพี่น้อง นั่งอยู่ในสวนผักน้อยจ้ะ สวนผัก กะแม่ทิพย์สิมาตัดไอ้ต้นไอ้จินจูฉ่ายออกแหน่จ้ะ ต้นแบบว่าใบเขาที่มันตายแหมจ้ะ ที่เพิ่นให้มาจ้ะ นี่กระถาง กระถางนี่เพิ่นให้มาทีหลัง แม่ทิพย์สิมาตัดใบตายเขาออกแหมจ้ะ ให้เขาแตกขึ้นใหม่ ใบตาย รู้สึกว่าใบตายมันหลาย ก็เลยสิมาตัดออกแหน่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ไปข้างนอกเพิ่งจะกลับมาจ้ะ บ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิปเลย บัดนี้แม่ทิพย์ฮู้แล้วจ้ะว่าหอยทาก แม่ทิพย์ฮู้แล้วว่ารสชาติมันคือ มันคล้ายๆ อีหยัง ผักอีหยังแหมจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ว่ามันคล้ายๆ พวกตูมแขกอีหยังแม่นซั่นแหมจ้ะพี่น้องเนี่ย ใบกลิ่นเขาแหมจ้ะ คล้ายๆ พวกบักตูมแขกไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ บัดนี้แม่ทิพย์ลองเก็บเนาะจ้ะเนาะ ลองเก็บไปกิน กินทั้ง กินดิบๆ มึงแหมจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง กินดิบแซ่บจ้ะ แม่ทิพย์เก็บไปกินกับส้มตำ ขนมจีน แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง จั่งว่าแม่ทิพย์มาแบบว่า แต่กี้แม่ทิพย์บ่เคยกินเนาะ แม่ทิพย์ก็บ่สนใจเด้จ้ะพี่น้อง บ่สนใจจ้ะ เพิ่งจะมาแบบว่า มาแบบทำความสะอาดเขาแหน่ มาบำรุงดูแลเขาแหน่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าไปกินมึงแล้ว เออ มันแซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง มันหอม มันหอม กลิ่นมันหอมคล้ายๆ มะตูมแขกแหมจ้ะ แม่ทิพย์ว่า เอ๊ะ มันกลิ่นมันคล้ายๆ ผักอีหยัง ผักอีหยัง แม่ทิพย์ว่า คล้ายๆ จั่งซั้นล่ะจ้ะ มะตูมแขกที่เพิ่นกินกับลาบกับหยังแหมจ้ะพี่น้อง เนี่ย เพิ่งคิดออกจ้ะ เพิ่งคิดออกว่ามันคืออีหยังจ้ะ บัดนี้รู้สึกว่ามันจะมีแบบว่าเป็นหอยทากเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่นี่แม่ทิพย์บ่มีหอย บ่มีตัวทากจั่งซี้เด้อจ้ะ เป็นหอยเลยจ้ะพี่น้อง ตัวทากอะ อุ้ย แม่ทิพย์เห็นหลายโตเลยจ้ะ มานำกระถางนี่จ้ะพี่น้อง มานำกระถางเลย เพราะว่าอยู่บ้านแม่ทิพย์มันบ่มีเด้อจ้ะพี่น้อง ทากแบบนั้นมันบ่มีที่เป็นหอยอะจ้ะ มันสิมีแต่ตัวทากเลยอยู่บ้านแม่ทิพย์อะ มันสิบ่มีตัวเป็นหอยจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิมาตัดแต่งเขาออกแหน่จักหน่อยจ้ะ บัดนี้ก็สิบำรุงเขาแหน่จักหน่อยแหมจ้ะ ก่อนจะเอาเขาไว้จั่งซี้ แม่ทิพย์บ่ฮู้การรักษาปานใดเด้อจ้ะ ม่วนนี่ ผักตัวนี้จ้ะ เพราะว่ากระถางก่อนแม่ทิพย์เอามาไว้ข้างในกรีนเฮาส์น่ะ มันสงสัยมันชอบอากาศถ่ายเทแหมจ้ะ มันแบบว่ามันทรงมันสิตายนะ แม่ทิพย์เลยเอาไปไว้ข้างนอก กลับคืนมา บัดนี้เอาเข้ามาไว้ในนี่สิเป็นจั่งใดอีบุนี่จ้ะ เขาชอบอากาศถ่ายเท เนี่ย การดูแลพืชผักนี่ต้องเบิ่งพร้อมนะจ๊ะพี่น้อง สังเกตพร้อมว่าผักเขาชอบแบบใดจ้ะพี่น้อง เนี่ย การดูแล การต้องเบิ่งเขาอะจ้ะ ว่าเขาชอบแบบใด สังเกต ต้องพยายามสังเกต พยายามเบิ่งว่า เออ เขาชอบอากาศแบบใด บ่แม่นแบบว่าเบิ่งกะแบบว่า บ่แม่นว่าแต่ปลูกเด้อจ้ะพี่น้อง เราต้องเบิ่งพร้อม สังเกตพร้อมว่า เออ เขาชอบอากาศแบบใด เขาอยู่แบบใดแล้วเขาอยู่ได้ เพราะว่าแม่ทิพย์เคยเอาเขามาไว้ในกรีนเฮาส์ปีกายนี่ กระถางนี่จ้ะพี่น้อง กระถางแม่ทิพย์ได้มาก่อนนั่น รู้สึกว่าเขาจะเหี่ยวลง จะเป็นแบบว่า แนวกรีนเฮาส์มันเป็นอากาศบ่ถ่ายเทนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีพัดลม บ่มีหยังจ้ะ บัดพอแม่ทิพย์ไปไว้ข้างนอก ไปไว้ข้างนอก ไปไว้ข้างนอก เจออากาศแบบอากาศร้อนหลายก็อยู่บ่ได้คือกันจ้ะ เนี่ยกระถางก่อนที่แม่ทิพย์เอามาจ้ะ ต้องสังเกตเขาพร้อมจ้ะ ว่าเป็นจั่งใดนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ย คลิปแม่ทิพย์ก็สิยาวแล้ว แม่ทิพย์ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ แม่ทิพย์ไปตัดต่อกันจ้ะพี่น้อง ไปตัดต่อกันเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย